สวัสดีครับ ผมจีฮะเจแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดลวันพีชสเกล WCF ครับ คลิปนี้ก็มาอีกแล้วครับ กับการ shopping เดือนมกรานะครับผมนี่ผมได้มาแล้ว shopping ได้แค่กล่องเดียวนะครับผมโอเคครับ ไปดูดีกว่าว่าเดือนนี้เรา shopping อะไรมาฮะ ก็ไปแกะกันเลยนะครับ ชึบ แกะเลยนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาล โมเดลวันพีช กลุ่มโอนิชิมะนะครับผม มา จัดไปไฟกระพริบนะครับ แกะมานี่ออกมาดีนะนี่ โอเคมาแล้ว แพ็คสวยงามครับ ใช้ได้เลย นี่ครับตัวที่เรา ออเดอร์มานะครับเพิ่งมาส่งนะครับ นี่ ก็ขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน เดี๋ยวนี้ผม shopping มาแค่ 5 กล่องเท่านั้นนะครับ เป็นเซต เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าเป็นเซตอะไรครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเรียงนิดนึง นะ โอเคครับเรียบร้อย และเซตที่เรา shopping มานั่นก็คือเซตนี้ครับ นี่ชุดนี้เลยชุดเกราะของไคโดนะ นี่ volume 2มั้งนะผมจำไม่ผิด โอนิชิมะอะไรหรือเปล่านะครับ อ่านผิดขออภัยนะเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยแม่นชื่อนะครับ เป็นชุดเกราะของไคโดแล้วกันนะครับ ขออภัยจริงๆนะฮะ ก็ชุดนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ 1,350 บาทครับ นี่เป็นไงฮะ รวมส่งแล้วนะครับผม เป็นล็อตดีมทอยนะ ผมสั่งล็อตดีมทอยมานะครับ นี่ครับ ก็ชุดนี้จุดเด่นของเขาก็คือมี 5 กล่องต่อเซตนะครับ แล้วก็จะมีตัว ที่เด็ดๆก็คือ 3 ตัวนี้ อันนี้คือผมร่องน้ำพานะ ตัวพี่สาวกับน้องชายนะ นี่ตัวนี้นะ จริงๆตัวนี้มันได้มาแล้วล่ะ แต่ว่าเป็นร่างของ ไฮบริดนะ อันนี้เป็นร่างมนุษย์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเข้าเหมาะกับการตั้งโชว์ทีมนี้มากกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มหนึ่งของอีกคนหนึ่งของไคโดนะ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอา 3 ตัวนี้ไปรวมกับไคโดได้นั่นเองนะ ส่วนตัว 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า มีมาอยู่แล้วชิวๆนะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันก็คือเขาสามารถเอาไปตั้งโชว์เป็นอีกฉากหนึ่งได้นะครับ โอเคครับสำหรับเดือนนี้เราก็ช็อปมีแค่นี้นะครับ นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายของเดือนนี้ นั่นก็คือนี่เลย เอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่า Super Thanks ให้เราก็ได้นะครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ